เอาละครับทุกคนวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในรายการสรุปมังงะ Black Clover ตอนที่ สามร้อยยี่สิบสอง อ้าวท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงอัพคลิปนี้อีกรอบนึง มาอธิบายกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมจะมีการอัพตอนหนึ่งสองคลิปนะครับ เช่นในตอนนี้เนี่ยเป็นตอน Black Clover ตอนที่ สามร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหมผมก็จะอัพตอนที่ สามร้อยยี่สิบสอง เนี่ยเป็นสองคลิปด้วยกัน คลิปแรกเนี่ยก็คือจะอัพวันพฤหัสปกติเลยเป็นเนื้อหา spoil ที่หลุดมาพร้อมกับเนื้อหากระทู้พันทิป ซึ่งคลิปที่สองเนี่ยผมก็จะอัพเป็นวันจันทร์นะครับ ผมจะนำเนื้อหาเนี่ยมาจากมังงะพลัส เนื้อหาเนี่ยก็ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้วแหละนะ ที่ผมมาอัพวันจันทร์อีกครั้งเนี่ยอัพเป็นสองคลิปเนี่ยเพราะว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลอีกครั้งนะข้อมูลเนื้อหาตรงไหนมันผิดพลาดในคลิปก่อนเนี่ยก็จะเอามาพูดใหม่ในคลิปนี้ให้มันถูกต้องแน่นอนเพราะได้จากมังงะพลัสนั่นเอง หรือถ้าผมอธิบายงงๆก็ไปดูที่โพสต์ดีกว่าอธิบายได้เข้าใจกว่านี้นะ โอเคคำเตือนสำหรับคลิปนี้มีเนื้อหา spoil ใครไม่ชอบ spoil เนี่ยควรมีคลิปนี้ไปก่อนได้เลย ส่วนใครอยากรับฟังรับชมแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับไป ภาพมังงะในตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่แอสตาที่พร้อมจะเข้าไปร่วมปะทะกับลูซิเฟอร์ทุกเมื่อ โดยในตอนนี้ก็มีรองหัวหน้าหน่วยนักเดินเข้ามาประกบข้างแอสตาพร้อมกับพูดบอกแอสตาไปว่า คนที่ต่อสู้ไม่ได้นะก็ควรไปจากสนามรบซะ แต่แอสตาก็ได้พูดน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่าผมยังไหวครับ หัวหน้านัชเนี่ยก็ได้ทำสีหน้าที่วิตกพร้อมกับคิดในใจว่า แต่ว่านะไม่มีโอกาสที่จะโค่นลูซิเฟอร์ได้เลยนอกจากเวทมนต์ anti ของอาสตา หัวหน้านัชก็ได้พูดบอกกับแอสตาไปว่าเธอคนเดียวนะคงต่อสู้ไม่ไหวหรอกงั้นพวกเราน่ะไปลุยกันสองคนเถอะแอสตาก็ได้ตอบกลับไปโอส ในตอนนี้ภาพมังงะเนี่ยก็ตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างลูซิเฟอร์ปะทะกับยูโน่และก็เจเมรีโอเลโอนา เรียกชื่อเนี่ยลิ้นชอบพันตลอดเลยนะผมขอเรียกว่าเจเมไปก่อนแล้วกันคือด้วยการโจมตีและการปะทะของทั้งสามคนนี้เนี่ยทำให้พื้นที่รอบบริเวณตรงนั้นเนี่ยต่างพังทลายหินเนี่ยแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆโดยที่ตอนนี้ทางฝั่งของเจเมเนี่ยได้ใช้หมัดต่อยรัวๆเข้าไปที่ลูซิเฟอร์แบบไม่ยั้งทำให้ลูซิเฟอร์เนี่ยเริ่มหนืดแล้วส่วนทางฝั่งของยูโน่เนี่ยก็ได้ใช้ดาบฟันเข้าไปโดนลูซิเฟอร์ได้สำเร็จแต่ว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ลูซิเฟอร์เนี่ยบาดเจ็บได้เลยนะครับลูซิเฟอร์ที่โดนโจมตีจนเริ่มรำคาญเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าทำไมฉันถึงต้องมามัวสู้กับหนอนแมลงพวกนี้ด้วยนะต้องรีบจัดการเจ้าเด็กเวรนั่นก่อนละเด็กเวรที่ว่านั่นหมายถึงแอสซ่านะครับ และในตอนนี้เนี่ยลูซิเฟอร์ก็ได้ตะโกนชื่อปีศาจชั้นที่สองออกมาอาดาเมเลชมาช่วยฉันรับมือเจ้าพวกนี้ทีอาดาเมเลชที่ได้เห็นดังนั้นนะครับก็ได้ตอบกลับไปเอ๊ะ ขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับ ผมดูการต่อสู้ของคุณลูซิเฟอร์เนี่ยมันสนุกกว่าเยอะเลยนี่นา <laughs> ลูซิเฟอร์เนี่ยที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกไม่สบอารมณ์อย่างมากส่วนในตอนนี้ทางฝั่งของเจเมเรโอเลโอนาเนี่ยก็พุ่งมาอย่างรวดเร็วพร้อมที่จะต่อยหมัดใส่ลูซิเฟอร์และเจ๊แกก็ได้พูดออกมาว่าแกนี่มันไม่มีใครนับถือเลยสินะและในขณะที่เจเมเนี่ยกำลังต่อยหมัดเข้าไปที่ลูซิเฟอร์ทันใดนั้นเนี่ยร่างกายของเจเมก็ถึงขีดจำกัด ทำให้เจเมเนี่ยไม่สามารถขยับตัวได้ ลูซิเฟอร์ที่เห็นดังนั้นเนี่ยจึงได้ปล่อยหมัดสวนพร้อมที่จะต่อยใส่เจเมเข้าอย่างจังแต่ในขณะเดียวกันก็ได้มียูโน่นี่แหละที่ได้ใช้เวทมนต์ดวงดาว warp teleport และสามารถหลบการโจมตีของลูซิเฟอร์ไปได้ทำให้ในตอนนี้เจเมแกเนี่ยก็ได้ล้มหน้าคะมำกับพื้นเลยนะครับ ลูซิเฟอร์ที่ได้เห็นดังนั้นเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับได้ใช้หมัดเนี่ยแหละต่อยเข้าไปอย่างจังที่ยูโน่ทำให้ยูโน่เนี่ยก็กระเด็นลงพื้นไปอีกคน ในขณะที่ลูซิเฟอร์เนี่ยได้กวาดตามองหาแอสต้าเจ้าเด็กเวรนั้นมันหายไปไหนแล้วนะ แต่ก็ได้มีรองหัวหน้าหน่วยนักนี่แหละที่ได้ใช้เวทมนต์ Unite เป็นร่างปีศาจหมาประสานกับร่างปีศาจวัว หรือก็คือ Unite Mode Canis Ex Equus และนักเนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์อันนี้เนี่ยในการจับขึงตึงลูซิเฟอร์ไว้ แอสต้าที่เห็นดังนั้นเนี่ยจึงไม่รอช้านะครับ จับดาบคาตานะของหัวหน้ายามิให้มั่น พร้อมกับจะฟันมาที่ลูซิเฟอร์จากทางด้านหลัง แต่ว่านะเวทมนต์ของรองหัวหน้านักเนี่ยที่ได้จับขึงตึงลูซิเฟอร์ไว้ก็ไม่สามารถจับอยู่แล้วตอนนี้ เพราะว่าลูซิเฟอร์เนี่ยได้ระเบิดพลังออกมาทั่วบริเวณนั้น และดูเหมือนว่าแอสซ่าเนี่ยจะโดนแรงระเบิดจากลูซิเฟอร์ด้วยนะครับทำให้แอสซ่าเนี่ยไม่สามารถโจมตีลูซิเฟอร์ได้สำเร็จ และเมื่อลูซิเฟอร์เนี่ยได้เห็นแอสซ่าปุ๊บลูซิเฟอร์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ยังอยู่สินะเจ้าเด็กเฮงซวย ด้วยความโกรธของลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ก็ไม่รอช้านะครับโจมตีเข้าไปที่แอสซ่าอย่างจัง แต่ว่าก็ได้มีรองหัวหน้าหน่วยนักนะครับมาสกัดการโจมตีของลูซิเฟอร์ไว้ได้และลูซิเฟอร์เนี่ยก็ได้ต่อยหมัดเข้าไปรัวๆที่รองหัวหน้าหน่วยนักแบบไม่ยั้งในตอนนี้เนี่ยร่าง Unite ของนักเนี่ยก็ได้คลายออก และนักในตอนนี้ก็ทำสีหน้าเหมือนชีวิตเนี่ยจะหาไม่แล้วพร้อมกับคิดในใจว่า นี่คือขีดจำกัดของฉันสินะ เดี๋ยวฉันจะไปขอโทษเดี๋ยวนี้แหละนะมอร์แกน ขอโทษในที่นี้ก็คือรองหัวหน้านักเนี่ยคิดว่าจะโดนโจมตีจนตายแล้วสิ จะไปขอโทษมอร์แกนที่โลกหน้า ในขณะที่ลูซิเฟอร์เนี่ยกำลังรัวหมัด ก็ได้มีหัวหน้ายามิใช้ดาบไม้มาสกัดหมัดของลูซิเฟอร์ไว้ได้ ซึ่งผมคาดว่าดาบไม้นี้เนี่ยจะเป็นดาบไม้ที่สร้างมาจากเวทมนต์ต้นไม้ของหัวหน้าแวนเจิลนะครับ โดยที่การโผล่มาของหัวหน้ายามิในครั้งนี้ทำเอารองหัวหน้าหน่วยนักเนี่ยอึ้งไปเลยนะครับ และหัวหน้ายามิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่า เฮ้ยไอ้ท่านรอง นานครั้งจะได้เจอกันสักทีก็ดันจะมาตายซะดื้อๆงี้เนี่ยนะ และภาพมังงะก็ได้จบตอนลงแต่เพียงเท่านี้ ในตอนนี้ก็จะมาพูดเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็คือ ในตอนนี้ก็ได้เปิดเผยชื่อของปีศาจชั้นที่สองแล้วนะครับ มีชื่อว่าอาดาเมเลช และอีกอย่างเลยมีคนคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันใช่ลูซิเฟอร์จริงหรือเปล่า มันดูกากๆจังเลย ผมก็คิดเหมือนกันเลยนะครับว่าทำไมไอ้ลูซิเฟอร์ตัวนี้เนี่ยมันดูกากๆดู แบบ อืมอย่างนั้นแหละมันดูกากๆยังไงไม่รู้ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเรื่องลูซิเฟอร์ทำไมมันดูกากจังก็สามารถคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน คำพูดไหนที่มันยังไม่ดีพอคำพูดไหนที่มันยังผิดอยู่ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรอคลิปใหม่ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับกดติดตามเวลา